มื้อนี้มาไถนาเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้หว่านข้าวจ้าหว่านข้าวเสร็จแล้ว หว่านข้าวเสร็จแล้วก็ ปั่นพี่น้อง ทุกมื้อนี้ปั่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิบ่ไถ ปั่น ปั่นดินสิแตกละเอียดดีพี่น้อง พื้นที่ก็สิเสมอเนาะจ้าเนาะ บ่คือไถหว่านเด้พี่น้อง ไถก้อนขี้ไถใหญ่ อันนี้คือปั่น ปั่นนี่ดินสิละเอียด เบิ่ง <laughs> บรรยากาศอยู่ทุ่งนายามแลงพี่น้อง หว่านเสร็จ หว่านตั้งแต่เช้า เพิ่งจะเสร็จตอนบ่าย ทีนี้มาปั่น พอดีเมื่อกี้ฝนตก <laughs> นี่ล่ะเกษตรกรชาวนาเนาะ หว่านข้าวเสร็จแล้วไถ บัดทีนี้นก นกก็บินตามเต็มอยู่พี่น้อง นกเอี้ยง นกเอี้ยงเพิ่นถืกกลิ่นก้อนดินเนาะพี่น้อง ฝนตกเมื่อกี้นิดนึง ทีนี้ ดินก็สิถืกความชุ่มชื้น อ้าว ฟ้าฮ้อง <laughs> บรรยากาศพี่น้องเมื่อกี้ฝนรินปล่อยๆ แต่ก็บ่ตกแฮงดอก บรรยากาศ ทุ่งนาดีดียามข้าวแลงพี่น้องเบิ่ง หว่านข้าว อันนี้คือหว่านเสร็จแล้วพี่น้อง ถ้ารอดูอีกต่อไป ทุกมื้อนี้ทันสมัยเนาะ บ่ได้ลกกล้าดำนาพี่น้อง สมัยหว่าน <laughs> หว่านข้าว ทุกมื้อนี้เฮ็ดนาก็สำบายเนาะพี่น้อง แต่สมัยตั้งแต่เป็นเด็กน้อย ดำนาลำบากลำบากพี่น้อง สิเว้าตอนเป็นเด็กน้อยให้ฟัง เลิกเรียนมา มาซอยพ่อซอยแม่ถอนกล้าเนาะพี่น้อง ถอนกล้าเสร็จแล้วก็ มัด บัดนี้เอาไปดำพี่น้อง ฟ้าฮ้อง <laughs> บ่ตามความประสงค์ ย้านแต่ฝนตกพี่น้อง คันฝนตกมาน้ำหลายๆ ข้าวเฮาเพิ่งสิหว่าน หญ้าก็สิเกิดหลายเนาะ แต่ว่าเป็นตาฝนตกอยู่พี่น้อง เบิ่งฟ้า บรรยากาศ ฟ้ามืดอึมครึม อยากเว้าสู่พี่น้องฟังตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยพี่น้อง ชาวนาเฮาก็ลำบากลำบาก แต่พ่อกับแม่เฮาตะกี้เนาะ ลกกล้าดำนา แต่ทุกมื้อนี้มีแต่หว่านเอาพี่น้อง หว่านแล้วก็ไถกลบ ไถแล้วก็ปั่นเอา บ่ได้เฮ็ดหยังอีกพี่น้อง จั่งซี้เดี๋ยวเกิดมา ข้าวกำลังงาม เฮาก็เอาปุ๋ยมาหว่าน บรรยากาศทุ่งนา ผู้ใด ทำนาสิรู้ดีเนาะพี่น้อง การทำนาทุกมื้อนี้ต้องลงทุนพี่น้อง ส่ำซื้อข้าวกินล่ะพี่น้อง ถ้าคิดไปแล้ว แต่ว่าเฮาหั้นมีนาแล้วเฮาก็ต้องเฮ็ดเนาะพี่น้อง คันเฮาบ่เฮ็ดนา เพิ่นก็สิว่าเฮาขี้คร้านเนาะ <laughs> มีนาก็ต้องเฮ็ดนา มีข้าวไว้กินดีที่สุดเนาะพี่น้อง เย้ ให้กำลังใจพ่อบ้าน <laughs> พ่อบ้าน ปั่นไฮ่นี่ก็สิเสร็จแล้วล่ะพี่น้อง ไฮ่สุดท้ายแล้ว ทางนี้ก็สิเฮ็ดแล้วเรียบร้อย บรรยากาศคาวแลง ทางบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดเนาะจ้า หว่านแล้วติเนาะ บางที่เห็นเพิ่นกะสิเฮ็ดนาดำก็มีเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าส่วนมากก็สิน้อยเนาะพี่น้อง ส่วนมากสิเป็นนาหว่าน นาดำก็สิมีน้อยพี่น้อง เว้นแต่เพิ่นนาคุ้มเนาะ เพิ่นตกกล้า หลกกล้าดำนา บรรยากาศดีค่ะ บ่มีหยังหลายพี่น้อง คลิปนี้แค่อยากให้พี่น้องเบิ่งหว่านข้าวซื่อๆ <laughs> เบิ่งผลงานต่อไป หว่านเสร็จแล้วอีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวบัวหลวงสิมาอัปเดตถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเด้อนี่ อันมื้อนี้คือหว่านเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งข้าวงอกแล้ว เดี๋ยวบัวหลวงสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง บรรยากาศดีๆ ให้พี่น้องทางไกลเบิ่ง ผู้ใดที่คนอีสานเคยเฮ็ดนา ไปอยู่ทางไกล บ่ว่าสิเป็นกรุงเทพฯ ต่างประเทศ หรือต่างจังหวัดเนาะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดนา สิได้เห็นแบบนี้ สิได้คิดฮอดบ้านเนาะพี่น้องเนาะ จั่งซี้ล่ะ ชาวนาเฮาเนาะจ้าเนาะ